สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึโมโนกาตริจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับ ไอ้เสมรถซิ่งครับผม
ตกใจ
<laughs> ตกใจ
โอ้โห
เฮ้ยโปมันแห้งโปมันแห้ง
โบมาแทงกันตมาข้อนี้ไม่แห้ง
เออ นะเมื่อนี้ครับนะกัดให้แล้วขวัญใจมหาชนไททันครับชมใหม่ๆนะ
จ้า หน้าละลอ
โปแห้งๆออกรถศูนย์บาทผ่อนเดือนละสี่พัน
จ้า
นะจัดโปรเลยครับผมนะผู้ใดรับชมคลิปวิดีโอนี้หยิบเฝ้าแช่ไปให้พ่อแม่น้องเฮาครับผม
จ้า
นะกับโปรแห้งแบบซี่ครับผมมาวันนี้พ่อกับรถเข้าใหม่รุ่นเอียงครับน้องนัทสึ
New Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด จ้า
ไททันปีสิบเจ็ดนาจุดปีสองพันสิบแปด
จ้า
นากระบะแคปตัวเตี้ยแต่งหล่อครับผม
แต่งรอมาแล้ว
นะพบกับโปรแหงในช่วงวิกฤตโควิดนี้
จ้า
ฝ่าวิกฤตไปกับไอเสมกับน้องนัทครับ
ไปน้ำกัน
ออกรถสายเงินดาวเพียงแค่
ศูนย์บาท
นะและที่สำคัญครับรอดวิกฤตโควิดนี้ไปน้ำกันครับพี่น้องผ่อนถึกๆเพียงแค่
สี่พันแปดร้อย บาทจ้า
ไททันชมใหม่ผ่อนเดือนละสี่พันแปด
ใช่แล้ว
บ้าไปแล้ว
สุดยอด
บ้าไปแล้วนัท
บ้า
โปรนี้บ้าไปแล้ว
พี่ก็บ้าหนูก็บ้า บ้าพอกัน
มาดูรถกันครับผม
มาเลย
รถมันงามบ่เป็นยังไง
ปีสิบแปดมันขึ้นรอแท้
นะ นะแม็กสิบแปดโหลดเตี้ย
ขึ้นรอแท้จ้า จ้า
โอ้โห
รถมาแล้วรถมาแล้ว
ล้อที่สามเจ็ด
ยี่สิบสามเจ็ดให้มาแล้วเด้อ
นะ โลโก้แดงนะไฟตัดหมอกกระจังหน้าไทเทเนียม
ไทเทเนียมมา
นะก็มีริ้วรอยเล็กๆน้อยเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บงานให้
โคตรรอเลย เดี๋ยวเก็บให้เอาก่อนรีวิวให้เบิ่งก่อน
อ่า
รถเพิ่งเข้ามันเป็นอย่างงี้เดี๋ยวตอนออกกิ๊บเลย
ก็น่าจะติดตัวล็อกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บสีให้มีห้อยนึงมีห้อยน้อยนึงแต่ว่ารับประกันได้เลยว่า
จ้ะ เก็บให้บ่ต้องย่าน ไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำมาแน่นอน
<laughs> รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเป็นเล่มรถผิดกฎหมายรถที่โอนไม่ได้หรือว่ารถขนยาเสพติดครับถ้ารับประกันตัวเครื่องตัวถังของรถเดิมถ้ารถมีปัญหายินดีซื้อเงินซื้อคืนเต็มจำนวนที่ขายไปแล้วก็เอาค่าเสียใจไปหนึ่งแสนครับผมถ้ารถคันนี้ไม่เดิมนะ
จ้า
มาเป็นไหนกระจกไฟฟ้าโอ้ไม่แลนหกหมื่นโลตรงนั้น
หกหมื่นโล
แลนหน่อยเถอะวะ
ก็น้อยตัว
นะ วัดบูธขาไทเทเนียมหน้าจอพร้อมนี่หน้าจอนี่ติดมาสี่ห้าพันไปเลยเนี่ย
นี่ อันนี้เขาติดมาใช่ปะเออ
เออติดนี่ก็ดีก็ลูกค้าไปเสียเงินเองนี่ก็ห้าพันพี่น้อง
แมน
นะแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกุญแจรีโมทกระจกคางปรับไฟฟ้าครับผม
ไฟฟ้าให้
รถเจ้าของมือเดียวลำดับเดียว
น็อตซอกประตูเดิมนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดมาเดิมๆอย่างนี้เลย
โอ้โห
เม็ดอาร์ตเรียงสวยอยู่ครบ
อาร์คเดิมหมดครับพี่น้องนะเห็นบ่ติ๊กเกอร์มันอยู่ครบพี่น้อง
มันบ่เคยตีลังกามา
<laughs> เออคันตีลังกาในเม็ดอาร์คมาอยู่แล้วติ๊กเกอร์
โอ้ยบ่อยู่แล้วสิยั่งบ่
ติ๊กเกอร์ก็มาอยู่นะ
สั่งเก่งๆแค่ไหนมันก็เฮ็ดได้บ่คือเก่าเด้อ
นี่ นะอาร์คเดิมหมดครับพี่น้องรถบ้านไม่น้อยนะหกหมื่นโล
จ้ะ หกหมื่นโล
ออกรถศูนย์บาทผ่อนเดือนละสี่พันแปดครับพี่น้องนะมีคันเดียวนะจองก่อน
ได้ก่อน
ได้ก่อนจองทีหลัง
นั่งรอไป
<laughs> จองทีหลังนั่งรอนะเดิมหมดครับพี่น้องนะพวกกระบะไลเนอร์นะทุกจุดครับรถไม่เคยบรรทุกของหนักพร้อม
สวยสวย
นะ
คือเก่าคือเก่าอะไรหนึ่งคือเก่า
ทอแซดบอลนัดน่าจะไม่
จังหวัดสระแก้วพร้อม
นะเดิมหมดแล้วครับพี่น้องดากนะมิดองมิดอาร์ค
จ้ะ ดากเดิม
สวยเดิมครับไม่เคยบรรทุกของหนัก งาม ศูนย์บาทเท่านั้นครับนะออกใหม่ป้ายแดงวันนี้ผ่อน เก้าพัน กว่ามื้อนี้จัดโปรแค่พันแค่ สี่พันแปดร้อย ครับผม
เท่านั้นเลย
โอ้โห
งามกว่าหนึ่งนัดกับรถคันนี้ล่ะ จ้ะ
<laughs>
นอกจากรถคันนี้ก็ไม่มีอะไรสวยแล้ว
น้องนัทว่าน้องนัทว่างามแล้วเจอคันนี้เข้าไปเป็นไง
จ้ะ สุดยอด
นางฟ้าเลยนึกว่านางสาวไทย
นางฟ้าสภาพนางฟ้านี่แล้วซอกประตูเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดฝั่งนี้เม็ดอาร์ตเรียงสวยอยู่ครบนะจากโรบอทโรงงานเดิมๆเลย
คู่มือบอกแม่แรงยางอะไรมีครบครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงเดี๋ยวไอ้เสียมใส่ให้ก่อนออกเด้อ
จ้ะ จ้ะ
คันนี้เป็นรถเจ้าของป้ายแดงมือเดียวลำดับเดียวครับ
จ้ะ
นะล้อแม็กขัดบ่แม็กไลน์นี่ก็สามารถเปลี่ยนได้คือเก่าล้อแม็กกระบอยเป็นที่สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี วันสี่แปด
ฟรี ให้ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์
ให้ฟรีฟรี
ใบพัดเวลโชกุน จี ที อาร์ หรือว่าไล่ที่มันแปลกๆก็หลังไม่
หลังไม่ดีกว่า
นะอยากได้เดี๋ยวจัดให้คือเก่า
จ้ะ
นะขัดศรัทธาลูกค้าไปเลยนะ
ไม่เคยขาดจัดให้ตลอด ปะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องแป๊บนึง เออมีวัดบูธขายได้ที่เนี่ย
มีมีมีวัดบุญหนึ่งอัน สีบอล สวยๆเลยคันนี้
โอ้โหเครื่องเดิมๆนะพี่น้อง
เครื่องนิ่ง
เดี๋ยวฝาครอบเครื่องเดี๋ยวเสียมอไซค์ให้แต่ว่าก็เบิ้งบนได้ใส่ฝาครอบเครื่องก็สบายใจดีพี่น้องที่ได้เห็นว่าเครื่องมันใสขนาดไหนเครื่องบ่มีการถอดบ่มีการแกะครับเครื่องเดิมๆนะโอ้ยนิ่งดีขนาดวะ
จ้ะ มาร์กเดิม เดิมๆเลย ลองแก้มนะน็อตไม่
น็อตไม่ถอดนะ
น็อตไม่มีถอดมา
ถอดไหมนะครับ
ไม่ได้ถอดได้ไง
นะเดิมเลยนะ
น็อตเหมือนเดิมเห็นไหม
อ่าหัวน็อต
ไม่มีร่องรอยถอดออกมาเลย
หัวน็อตหัวน็อตคมชัดเจน
ตาปั๊มตรงนี้ก็อยู่ครบ
แอล อาร์ อยู่ครบ
แอล อาร์ เด้อ
ลุงก็อยู่เจ็ดปีแล้ว
จ้ะแปดปีแล้ว
<laughs> แปดแล้ววะ
เดี๋ยวจะอยู่อีกสักแปดปี
เดิมหมดครับตัว L ตัว R นี่ก็แสดงถึงเห็นถึงว่ารถคันนี้นะสวยเดิมทุกจุดครับไม่มีการชนหนักนะแล้วก็ฝาโปร่งยังไม่มีห้อยถอดครับแล้วก็
สติ๊กเกอร์มอก
สติ๊กเกอร์มอกจากศูนย์อยู่ครบครับผม
นิ่งนิ่งนิ่งคันนี้
เครื่องนี่โคตรนิ่มเลย
สองจุดห้าเนาะ
นะ สามารถจับจองได้เจ้าของไปง่ายๆเพียงแค่ศูนย์บาทครับคันนี้
สามารถจับจองเป็นเจ้าภาพได้เลย
<laughs>
ปานกองผอปลาเลยพี่น้อง
มาเดี๋ยวมาฟังราคาสินสอดกัน
จ้า
สู่ขอเท่าไหร่คันนี้มาเปิดราคาขายเท่าไหร่ครับน้องนัทเสะ จับเลยวะ
ลืมอ่ะ อ๋อ สี่แสนสองหมื่นสี่พันบาทจ้า
เท่าไหร่นะ
สี่แสนสองหมื่นสี่พันบาทสินสอดคันนี้
โอเค และที่สำคัญครับสายเงินดาวออกรถเท่าไหร่ครับน้องนัท
ศูนย์บาทไปเลย
โอ้โหจัดปูแห้งไปเลยแล้วก็
โปรแห้งๆ
ช่วงวิกฤตโควิดนี้เอาไปผ่อนถือๆครับ
จ้า
นะกับไอ้เสียงกับน้องนัทช่วยผ่อนทั้งปีนะปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนถือๆเพียงแค่
จ้า สี่พันแปดร้อยบาท
นะ สี่พันแปดร้อย บาทหลังจากนั้นครับปีหน้า
จ้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้าจะค่อยผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
แปดพันสามร้อยบาทเลย
โอ้โหก็ยังถูกอยู่
ถูกอยู่
นะและก็สำหรับลูกค้านะที่ว่าจองผ่านออนไลน์ไอเสียงกับน้องนัทครับพี่น้อง
จ้า
นะสามารถสั่งจองได้ทั่วประเทศไทยบ่ว่าเป็นทั้งเหนืออีสานกลางใต้ครับในช่วงวิกฤตโควิดนี่พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเดินทาง
บ่ต้องท่ามา
มาเบิ้งรถด้วยตัวเจ้าของเองบ่ต้องเดินทางมาเซ็นสัญญาบ่ต้องเดินทางมารับรถครับนะตอนนี้ไอเสียงกับน้องนัทก็มีโปรโมชั่นนะอำนวยความสะดวก
โบล็อกดาว จ้ะ
นะฟรีทุกค่าดำเนินการก็ใส่แค่ความไว้วางใจใส่ความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันครับ
ฟรี จ้ะ
เบิ้งขั้นใด นะ
ถึกใจขั้นไหน
ดูเออถูกใจมากขั้นไหนและถูกใจให้ชอบแล้วค่อยจองนะกติกาคือโอนจอง หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารไปเซ็นสัญญาให้ฮอดหน้าบ้านรถอนุมัติ เจ้ารอก็รับรถหน้าบ้านได้เลย
เท่านั้นเลย
นะได้ทั่วประเทศไทยมาสำหรับสิทธิพิเศษผู้ใดที่จะจองผ่านออนไลน์
อย่าง ง่ายๆ จ้ะ
นะรับสิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้เลยครับผมนะให้สำหรับลูกค้าที่จองผ่านออนไลน์เท่านั้น
จ้ะ
นะก็จองไว้นี่ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ให้ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรีจ้า
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรีค่ะ
ถ่ายกล่องเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายของเหลว
ฟรีจ้า
ฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคันรับประกันหลังการขาย
ฟรี ให้ฟรี หนึ่งปีเต็ม
ดาวบิวสามารถ
หนึ่งปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
สามพันห้าร้อยบาทถึงสิ้นปี
โอ้โหแถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
หนึ่งพันบาทไปเลย
พอไหม
ไม่พอ
พอไหม
ไม่พอ
แถมอีกทันทีออกรถภายในเดือนนี้รุ่นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีกหนึ่งคันจ้า
ที่สุดของโปรโมชั่นต้องไอ้เสมกับน้องนัท
นาเซอ นาเซอ
เอาฝาก เอฟ ซี ผมมาพี่น้องนะครับน้องนัท
ฝาก เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะคะที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าภาพรถคันนี้นะคะทาง Facebook ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านบนส่วน YouTube ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างสามารถกดเพิ่มเติมและทักมาได้เลยพวกเรารอตอบอยู่เด้อแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราส่วนคนไหนนะคะที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาทจ้า อะไรอีก
ผู้ใดที่เขามาร่วมสนุกกันนัด
ถ้าใครได้เข้ามาร่วมสนุกกับเราบ่อยๆนะเดี๋ยวน้องนัทแจกเสื้อ เอฟ ซี แบบนี้ไปเลยหนึ่งตัวเด้อ
อ่าผู้ใดบ่พร้อมบ่ซื้อบ่เป็นหยังเขามาคอมเมนต์เขามากำลังใจกันครับเดี๋ยวไอ้เสมกับน้องนัทสุ่มแจกเสื้อให้ครับ
จ้ะ ซุ่มให้
ไททันรถบ้านไมล์น้อยแม็กแต่งซิ่งโหลดเตี้ยขวัญใจมหาชน
จ้ะ
โปรแหงไอ้เสมกับน้องนัทออกรถ
ศูนย์บาท
ผ่อน สี่พัน ครับพี่น้องแก้ว